สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาสร้างเกม PISA วิทยาศาสตร์นะครับ ด้วย Canva Code จะมีวิธีการทำอย่างไรไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นเราเข้ามาที่หน้า Canva นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ CanvaAI นะครับ แล้วก็ไปคลิกที่โค้ดของฉันนะครับ เมื่อคลิกที่โค้ดของฉันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็วาง prompt ลงไปนะครับ ซึ่ง prompt เนี่ยผมจะแนบไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ส่งคำสั่งเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็รอการทำงานของ Canva Code นะครับ ที่จะเขียนโปรแกรมให้กับเรานะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่า Canva Code เนี่ยเจ๋งมากๆเลยนะครับ เขียนภาษาคอมพิวเตอร์ได้อย่างดีนะครับ เขียนได้เยอะด้วยนะครับ ไม่งอแงนะครับ สำหรับคุณครูที่สร้างเกมนะครับ ก็ ควรจะมี prompt ที่เป็นของตัวเองนะครับ ก็เตรียม prompt แล้วก็วาง prompt เข้าไปนะครับ ซึ่ง prompt ตัวอย่างนี้ก็จะเป็นเรื่องของ PISA วิทยาศาสตร์นะครับ ครับตอนนี้ก็ 800 กว่าบรรทัดแล้วนะครับ เราก็รอไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้ามีความละเอียดในเรื่องของ prompt หรือว่า กิจกรรมเยอะๆนะครับ เขาก็จะเขียนโค้ดได้เยอะนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิทย์หรรษาผจญภัยในโลกวิทยาศาสตร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตัวอย่างนะครับ เราก็คลิกเข้าไปก็จะมีทั้งหมด 5 ด่านนะครับ แล้วก็ มีแบบเล่นทั้งหมดด้วยนะครับ ก็ลองเล่นดูนะครับ เพื่อตรวจสอบว่า โปรแกรมหรือว่าเกมของเราเนี่ยสามารถใช้งานได้หรือไม่นะครับ ก็ลองเล่นคลิกมั่วๆไปนะครับ คะแนนขึ้นไหมนะครับ ภาพรวมได้หรือเปล่านะครับ เราก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำไปใช้งานนะครับ โดยไปคลิกที่ ใช้ในดีไซน์นะครับ ก็คือเราจะทำเกมตัวนี้ให้สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วเราก็ไปคลิกตรงเผยแพร่เว็บไซต์นะครับ มุมขวาบนครับ เมื่อเราคลิกมาแล้วนะครับ เขาก็จะให้เรามากำหนด URL นะครับ เราก็คลิกที่รูปดินสอนะครับ แล้วก็มาตั้งชื่อนะครับตอนนี้ผมจะตั้งชื่อว่า PISA Science นะครับ ผมก็จะพิมพ์ PISA Science เข้าไปนะครับ แล้วเราก็คลิกเผยแพร่เว็บไซต์นั่นเองนะครับ เมื่อเราคลิกแล้วนะครับ ก็รอสักครู่ครับกำลังเตรียมดีไซน์นะครับ จุดพลุตุ้มเรียบร้อยแล้วนะครับ คือสามารถใช้งานได้นะครับ เราก็คัดลอกลิงก์ไปเลยนะครับ แล้วก็ดูเว็บไซต์อีกรอบหนึ่งอันนี้คือเว็บไซต์จริงนะครับ เราก็ไปดูว่าหน้าตาจริงของเขาเป็นอย่างไรนะครับหน้าตาเกมแบบนี้ครับ เริ่มเกม ก็จะมีด่านที่ 1 ด่านที่ 2 ด่านที่ 3 ด่านที่ 4 ด่านที่ 5 นะครับ ก็ ลองเล่นดูได้นะครับ ครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าท่านจะมีเกมเป็นของตัวเองนะครับ AI ไม่ยากและพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ